ก่อนหน้านี้ผมมักเจอปัญหา เวลาเข้าป่าแล้วอยากจะไปตั้งกล้อง ถ่ายช็อตแบบว่าเดินผ่านหน้ากล้องเท่ๆบริเวณป่าบริเวณนี้ แต่มักติดปัญหาตรงที่พื้นที่ที่เราจะตั้งขาตั้งกล้องอ่ะ มันลาดเอียงบ้างแหละ มันไม่เท่ากันบ้างแหละ มันขรุขระบ้างแหละ ขาตั้งกล้องแบบธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปอ่ะมันไม่สามารถตั้งได้ เพราะว่ามันจ้องจะล้ม แต่ว่าตั้งแต่ผมเปลี่ยนมาใช้ขาตั้งกล้องแบบแมงมุม หรือบางคนก็เรียกขาปลาหมึก การตั้งกล้องแบบพื้นที่ที่มันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาของผมอีกต่อไป เพราะว่าขาตัวนี้มันสามารถดัดได้แบบอิสระ ไม่ว่าคุณจะหักมันจะงอมัน จะบิดมัน หรือคุณไม่อยากจะตั้งกับพื้น คุณจะงอมันเป็นตะขอแล้วแขวนไว้บนกิ่งไม้มันก็ทำได้ มันโคตรสะดวกโคตรง่าย น้ำหนักก็เบา อีกอย่างคือราคามันเป็นมิตรมากเลย มีติดกระเป๋าไว้สักอันหนึ่งผมว่าไม่เสียหายสำหรับใครที่อยากได้ขาตั้งกล้องอันใหม่ที่มันอเนกประสงค์ อันนี้ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดีเลยนะครับ